สวัสดีค่ะ พบกับเอแล้วนะคะ กับช่องมิตซูสไมล์วันนี้เราจะพามารู้จักกับเจ้าแอททราจตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าจะจัดเป็นแคมเปญจัดตามใจลูกค้าเนาะ จะแต่งอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกัน ก็เริ่มต้นจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ตัวสเกิร์ตหน้าสีขาวคาดดำแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้อยู่แล้ว พิเศษเลยคือแอททรานะคะ ตัว ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยเราจะแถมไฟตัดหมอกให้แล้วเนาะแล้วก็มาในส่วนของด้านข้างเลยค่ะลูกค้า ด้านข้างตัวนี้สเกิร์ตก็จะเหมือนกันคือเป็นสีขาวคาดดำแดงเหมือนกัน พิเศษเลยค่ะลูกค้าล้อแม็กค่ะล้อแม็กลายนี้ สวยมากเลยก็จะเป็นล้อแม็กลายแมงมุมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 15 ยางขอบ 15 เช่นกัน พร้อมกับฝาครอบเบรกด้วย ก็ มาในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ คิ้วกันสาดตัวนี้ก็แถมให้ลูกค้าเหมือนกัน ค่ะ มา ด้านหลังกันบ้างเลย ก็จะ แถมเป็นครีบฉลามให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วย นี่ค่ะสเกิร์ตหลังก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยเนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้เราแถมเป็นเบาะหนังให้ด้วยนะคะ จากเดิมก็คือตัวเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้าเนาะ แถมเบาะหนังดำด้ายแดงให้ด้วย หรือลูกค้าจะ request เป็นเบาะสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ แถมเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถให้ด้วย อันนี้เราต่อสายไว้ให้ แต่ยังไม่ได้เสียบตัวกล้องไว้เนาะ เพราะว่าเพิ่งติดฟิล์ม แล้วก็หน้าจอค่ะ มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ การรีวิวแอททราจตัวนี้เนาะเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากได้เป็นแคมเปญแบบไหนของแถมแบบไหนก็ สามารถ request มาได้นะคะเอจัดให้ตามคำขอของลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะหนังชุดแต่งหรือว่าในส่วนของล้อแม็กนะคะ request กันมาได้เลย ก็ยังไงวันนี้ น่าจะต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากช่องมิตซูสไมล์ไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะด้วยนะคะ แล้วก็เอจะมีในส่วนของเพจ Facebook ก็จะเป็นเพจชื่อมิตซูป้ายแดงโปรแรงผ่านง่ายๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วย ฝาก กดไลค์กดแชร์ในส่วนของเพจด้วยเหมือนกัน แล้วก็ฝากมาจองด้วยค่ะ ฝากมาซื้อรถกับเอด้วย ฝากช่องเล็กๆ เพจเล็กๆไปด้วยนะคะ ยังไงวันนี้อ๋อที่สำคัญเลยคือ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถไปส่งได้หมดเลยนะอาจจะไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูม ไม่สะดวกมาจองที่โชว์รูมก็สามารถไปส่งได้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ที่ไหนก็ตามไปหมดเลย ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย